ซีซั่นถัดมาครับ 2019 ถึง 2020 ก็ยังตอกย้ำความยอดเยี่ยมครับยึดตัวจริงอย่างถาวร พัฒนาตัวเองยกระดับขึ้นมาอีก และมันก็เป็น หมุดหมายตามมาเรื่อยๆครับจากแชมป์ยุโรปแชมป์พรีเมียร์ลีกมาถึง FA คัพลีกคัพจนไปถึง UEFA Super Cup สโมสรโลก ทุกอย่างคือความสำเร็จที่ สัมผัสมาหมดแล้ว ที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาคือหนึ่งในคนที่ถูกคาดหมายว่าจะกลายเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลคนต่อไปเอาละครับติดตามพร้อมกันที่นี่กับเรื่องราวของแอนดี้ โรเบิร์ตสันนะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับแวะเวียนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 700,000 sub และตอนนี้เนี่ยเปิดฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยนะครับเป็นช่องทางในการสนับสนุนและกันครับให้กับทีมงานแล้วก็ ในการผลิตคอนเทนต์เนาะอยากให้เล่าเรื่องอะไรอยากให้ทำอะไรลองส่งเข้ามาได้นะครับขอบคุณล่วงหน้าไว้ณตรงนี้นะครับวันนี้ชวนคุยเรื่องของ นักฟุตบอลที่เป็นแรงบันดาลใจกันหน่อยครับผมเชื่อว่าถ้าเรา ลองหาตัวอย่างเนาะนะครับว่า นักเตะคนไหนกว่าจะขึ้นมาประสบความสำเร็จได้เป็นตัวจริงของสโมสรได้ได้แชมป์ได้เกียรติยศเยอะแยะมากมาย เอาเข้าจริงๆนะครับเกือบทุกคนเนี่ยมันต้องสู้อยู่แล้วล่ะแต่ถ้าจะเอาแบบตัวอย่างที่มันสามารถเป็นรูปธรรมได้นะครับ ผมว่าหนึ่งในนั้นเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยมันมาจากแอนดี้ โรเบิร์ตสันครับแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลนะครับกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์นะฮะก้าวขึ้นมากลายเป็นกองหลังที่มีแอสซิสต์มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวน 55 ครั้งนะครับที่สำคัญครับเรื่องผลงานนอกสนามก็ยังทำการกุศลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายจนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น MBE เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนจะมาถึงวันนี้นะครับผมว่าหลายๆคนคงพอจะเคยได้ยินเรื่องราวของร็อบโบมาก่อนกว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะชั้นนำเป็นแบ็กซ้ายที่ถูกยกย่อง ผ่านงานผ่านมรสุม ผ่านช่วงเวลาที่ตกงานด้วยซ้ำไปเรียนด้วยทำงานด้วยเป็นแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นเด็กขายตั๋วเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของแอนดี้ โรเบิร์ตสันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถส่งแรงบวกแล้วกันครับในเรื่องของการกำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดีของการเป็นนักสู้ที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาคือหนึ่งในคนที่ถูกคาดหมายว่าจะกลายเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลคนต่อไปแต่ก่อนที่จะลุยนะครับโอ้โหตั้งตระหง่านอยู่ขนาดนี้แล้วนะครับอ้าวต้องแวะมาคุยกันหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราดูกีฬาเชียร์ฟุตบอลนะครับบางครั้ง ดึกๆเนี่ยนะครับถ้าอยากจะหาอะไรกินแล้วโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรมากมายนะครับผมขอแนะนำไว้ตรงนี้เลยนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ Everyday with Everyday Salad จาก QP นะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยทุกอย่างมันสะดวกสบายผักสลัดก็สดเหลือเกิน กรอบสะอาดปลอดภัยต่อการบริโภคครับแล้วก็มาพร้อมน้ำสลัดที่อยู่ในกล่องเลยนะครับฉีกเทแล้วคลุกลงไปในกล่องได้เลยรับรองครับอร่อยแน่นอนอย่างวันนี้เนี่ยผมมีตัวอย่างมา3รสชาติเดี๋ยวยกให้ดูนี่ตัวแรกนะครับนี่เลยครับนี่เป็นสลัดครีมงาคั่วญี่ปุ่นผสมทูน่านะครับ เดี๋ยวลองดูแกะง่ายสบายมากนะครับโอ้ เนี่ยในแพคเกจจิ้งนอกจากผักสลัดที่สดกรอบแล้วนะครับเขาก็จะมีซองที่แยกน้ำสลัดไว้แบบนี้นี่แบบนี้เลยแล้วก็เทเลยครับ ปื๊ดเข้าไป เรียบร้อย โอ้โหแค่เอาแค่สัมผัสนะเอาแค่ช้อนส้อมสัมผัสนี่ก็รู้แล้วว่าผักสดมาก ลองให้ดูนะฮะ เขาบอกนี่คือสูตรเฉพาะของทาง QP เลยครับมีเนื้อทูน่าเน้นๆผสมอยู่ด้วยอยู่ในน้ำสลัดหอมกลิ่นแบบว่ากลิ่นงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่นน่ะ ชัดมากผักสลัดก็กรอบเข้ากันได้เป็นอย่างดีลงตัวมากๆครับตัวนี้ตัวที่2สลัดซีซ่าผสมไก่สไลด์นะครับ นี่เหมือนกันนะฮะในซองก็จะมีนี่ ซีซ่าสลัดก็จะ สีขาวนวลแบบนี้นะครับฉีกตึ้งเรียบร้อยฮะทุกคนอันนี้แจ้งทางลูกค้าเลยนะฮะว่าซื้อกินจริงๆรสนี้นี่กินบ่อยมากนะครับเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วสะดวกง่ายนะครับเสร็จปุ๊บได้แล้วฮะทุกคน กลิ่นชีสมาเต็มเลยฮะ หอมนัวมาก น้ำสลัดมันจะออกแบบว่า creamy creamy หน่อยนะฮะใครที่ชื่นชอบสไตล์ยุโรปเนี่ยรับรองติดใจแน่นอนแถมยังมีแบบเนี่ยเป็นแฮมไก่แบบเนี้ยนะฮะ เนี่ยอร่อย นัวมาก สุดท้ายครับ เป็นตัวนี้เลย สลัดยำเส้นแก้วผสมทูน่าครับทุกคนอันนี้เนี่ยแนะนำสำหรับสาวๆนะถ้าใครแบบเฮ้ยชอบรสชาติแบบว่าแซ่บๆหน่อยได้ไหมมีเหมือนกันครับ Everyday สลัดมีเหมือนกัน เป็นตัวนี้เลยนะครับ เพราะมันมาแบบเป็นสายยำนะนี่โอ้โห สีสันจัดจ้านมากทุกคน นี่น้ำยำเลยมันเหมือนเป็นน้ำยำเลยฮะ ปื๊ดเข้าให้เรียบร้อย ใครที่ชอบแบบรสชาติจัดจ้านแซ่บๆหน่อยเนี่ยนะอยากให้ลองโอ้มีเส้นแก้วมาเยอะมากครับ ผักกรอบแครอทมะเขือเทศครบหมดนี่เส้นแก้วเป็นแบบนี้ฮะ สายแซ่บถูกใจแน่นอนฮะ จัดจ้านเผ็ดนิดๆกำลังดีมีเส้นแก้วเคี้ยวแบบกรุบกรับได้เลยเด้งเข้าปากมากและสำคัญครับมีเนื้อทูน่าฉ่ำๆด้วยนะครับอร่อยแน่นอนครับแถมกล่องนี้นะฮะ ที่เขาชูขึ้นมาคือแค่80 แคลเท่านั้นนะครับสาวๆน่าจะถูกใจกันที่สำคัญนะครับวัตถุดิบนี่ผักสดกรอบสะอาดปลอดภัยต่อการทานแน่นอนครับแล้วก็น้ำสลัดเนี่ยไม่ใส่ผงชูรสไม่มีการเจือสีสังเคราะห์ด้วยนะครับบอกเลยฮะทานตอนไหนก็ได้ตอนดึกก็ได้ไม่รู้สึกผิดแน่นอนยิ่งดูบอลดึกๆหยิบจับเข้ามาได้ครับกินง่ายสะดวกปลอดภัยไม่ต้องยุ่งยากครับแค่มี Everyday Salad จาก QP ครับพร้อมทานสะดวกเปิดได้กินได้24 ชั่วโมงครับนอกจากนี้นะครับ3รสชาติที่ผมแนะนำไปแล้วเนี่ยนะครับทาง Everyday Salad เนี่ยยังมีอีก4รสชาตินะครับ ทั้งสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ยุโรปสไตล์ไทยมีครบหมดเลยครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับสนใจหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะครับราคาเป็นแค่59 บาทเท่านั้นครับแล้วก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้ถึง6วันครับเก็บใส่ตู้เย็นอยู่ได้ถึง6วัน หยิบจับกินตอนไหนได้หมดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทาง Everyday Salad นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้าไปเลยครับที่ Facebook QP Thailand นะครับฝากไว้อีกครั้งนะครับ Everyday with Everyday Salad จาก QP ครับกลับมาเข้าเรื่องของเรานะครับแอนดี้ โรเบิร์ตสันครับเกิดที่ย่านแมรี่ฮิลล์ครับในเมืองกลาสโกว์ครับ และก็แน่นอนครับความฝันของเขาคือการเป็นนักฟุตบอลและถ้ายิ่งได้เป็นนักฟุตบอลในสโมสรที่ชื่นชอบที่หลงรักแล้วก็โอ้โหมันน่าจะเป็นความฝันใช่ไหมครับ ซึ่งโรโบทำได้นะครับ นั่นคือทีมกลาสโกว์เซลติกครับ นี่คือสโมสรที่ตัวเขานั้นผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆ เขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ6ขวบครับ สมัยเรียนมัธยมก็เล่นให้กับทีมโรงเรียนนะครับที่ชื่อว่าเซนิเนียนเป็นนักเตะที่โดดเด่นอย่างมากครับยิงประตูเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนเล่นเป็นกองกลางด้วยนะครับเคยยิงได้เนี่ยหนึ่งนัดนี่ยิงได้4ประตูและกลายเป็นกัปตันทีมของโรงเรียนครับทุกคนเนี่ยที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยโอ้ เชื่อมันมากๆครับว่าโรโบจะต้องกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้อย่างแน่นอนจนกระทั่งด้วยผลงานที่ลงเล่นนั่นแหละครับ ทำให้ไปเข้าตาของทีมแมวมองจากกลาสโกว์เซลติก สโมสรรักของเขาแต่พอเข้ามาอยู่ในรั้วชุดเยาวชนของเซลติกจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ อยากจะให้เป็นครับ เพราะการต่อสู้มันค่อนข้างเข้มข้นมากเขาก็อยู่กับเซลติกไปจนถึงรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน15ปีครับหลังจากนั้นก็เหมือนฟ้าผ่าลงมาครับเพราะว่าโดนคัดออก เหตุผลง่ายๆนะครับณเวลานั้นโค้ชของเขาเนี่ยมีชื่อว่าคริสแมคคาร์ดครับชื่นชมในเรื่องของพลังงานความอึดความขยันแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือเซนส์ในการเล่นเกมรุกครับเพราะณเวลานั้นเอาเข้าจริงโรโบไม่ได้เล่นเป็นตัวฟูลแบ็กหรือตัวริมเส้นเหมือนยุคปัจจุบันนี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นอยู่ตรงกลางเป็นจอมทัพของทีมเลย คอยบัญชาการเกมด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปแต่ความต้องการจากทางเซลติกเนี่ยมันมากกว่านั้นครับ มันจึงทำให้เป็นเหตุผลของการแยกทางออกไปแถมรูปร่างสภาพร่างกายของโรโบณเวลานั้น ก็ค่อนข้างตัวเล็กกว่าเกณฑ์มาตรฐานแล้วกันครับเหตุผลทั้งหมดรวมกันนั่นแหละครับทำให้เซลติกตัดสินใจคัดชื่อโรเบิร์ตสันออกจากทีมตอนนั้นเนี่ยนะครับอายุเขา15 ปีแล้วมันเต็มไปด้วยความผิดหวังแน่นอนครับกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งกับเด็กที่มีความฝันมี passion ที่อยากก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะตัวหลักให้กับทีมชุดใหญ่ของเซลติก แต่สุดท้ายไปไม่ถึงครับอย่างไรก็ตามครับโรโบยังคงตั้งตาสู้ต่อ พยายามครับเดินทางไป คัดเลือกใน academy ในทีมเยาวชนของสโมสรชั้นนำอื่นๆทว่าทีมที่ตัดสินใจยื่นข้อเสนอให้กับโรเบิร์ตสัน กลายเป็นทีมเล็กๆครับที่อยู่ในระดับดิวิชั่น 3 ของสกอตแลนด์ครับ ชื่อว่า Queen's Park คนละทีมกับ Queen's Park Rangers ของอังกฤษนะครับแต่ชื่อเหมือนกันณเวลานั้นครับเขาได้สัญญากับ Queen's Park ในปี 2009 ในฐานะนักเตะเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปีครับแต่ว่าในทีมเยาวชนเนี่ยมันก็ยังมีการแบ่งเกรดอีกครับว่าเป็นทีม A ทีม B ประมาณนี้ทีม A เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่คัดเลือกแบบหัวกะทินะครับนักเตะดาวรุ่งที่มีแววที่จะสามารถปั้นต่อสู่ทีมชุดใหญ่ได้ ส่วนโรโบเนี่ยอยู่แค่ทีม B ครับก็คือเป็นนักเตะเยาวชนระดับรองลงมาดาดเราสามารถใช้คำนั้นได้ครับซึ่งถ้ามองจากนี้ย้อนกลับไปนะครับอายุ15 ปีต้องไปเริ่มต้นกับทีมระดับดิวิชั่น 3 ทีมเล็กๆเข้าไปอยู่ในชุดเยาวชนที่เป็นทีมรองด้วยซ้ำมันแทบจะมองไม่เห็นทางเลยครับว่า โรโบจะมาได้ไกลขนาดนี้และในระหว่างนั้นนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นฟุตบอลอย่างเดียว มันยังคาบเกี่ยวในเรื่องของการเรียนไปด้วย เพราะฉะนั้นเขาจึงมีภารกิจหลักๆในความรับผิดชอบเนี่ยสองอย่าง เรียนกับเล่นฟุตบอลจนเวลาผ่านไปถึงปี 2012 นั่นแหละครับกับอายุ 18 ปีแล้ว มันถึงทางแยกสำคัญครับ เพราะเขาจบ high school แล้วแต่ สถานการณ์กับสโมสรต้นสังกัดเนี่ย ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีสัญญาระดับอาชีพมอบมาถึงมันจึงเกิดคำถามครับเกิดคำถามกับตัวเขาเองกับครอบครัวเป็นเรื่องปกติมากๆครับพูดง่ายๆครับอย่างเอาแบบเปรียบเทียบกับตัวเราก็ได้ครับ อายุ 18 แล้วจบม.6 แล้วจะเอายังไงต่อแน่นอนครับ2ทางเลือกใหญ่ๆ 1. พอได้แล้วฟุตบอลเนี่ยเพราะวี่แววในการได้รับสัญญาเป็นนักเตะอาชีพ ก็ดูมืดมนเหลือเกินคุณพ่อคุณแม่แนะนำครับว่า เปลี่ยนไหมไปเอาดีทางด้านการเรียนเถอะ ด้วยเกณฑ์การเรียนเนี่ยนะโรโบเป็นเด็กที่ฉลาดครับมีผลการเรียนที่ดีก็มีลู่ทางครับที่อาจจะ ไปได้สวยแล้วกันครับถ้าสามารถเข้าไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้เลือกเรียนในสาขาที่เกี่ยวข้องกับกีฬาก็ได้ครับวิทยาศาสตร์การกีฬาหรืออะไรประมาณนั้นจบออกมาจะได้เผื่อว่าจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับฟุตบอลอาจจะเป็นครูเป็นเจ้าหน้าที่เป็นอะไรก็ตามแต่ครับถ้าหากว่ายังรักฟุตบอลอยู่นะไปเรียนแล้วไปทางนั้นดีกว่ากับ2ก็คือ ขอลุยต่อครับแม้ว่ามันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็ตามครับคาดเดาอะไรไม่ออกอนาคตยังมืดมนจะได้เป็นนักเตะอาชีพหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เรียนจบม.6 แล้วจะเอายังไงต่อซึ่งมันสุ่มเสี่ยงมากครับแต่สุดท้าย ทุกคนก็รู้ครับว่า โรโบเลือกทางที่2ครับลุยต่อครับในการเป็นนักฟุตบอลเพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์ครับณเวลานั้นเนี่ยเมื่อ จบระดับมัธยม ตามปกติครับของสังคมครอบครัวตะวันตกเนี่ยความเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองให้ได้ ต้องทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองให้ได้ไอ้ครั้นที่จะหันไป ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลช่วยส่งเงิน มันก็ยากลำบากครับเพราะครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรมันจึงเป็นการเลือกที่เต็มไปด้วยอุปสรรคครับ เล่นบอลต่อแต่ยังมองไม่เห็นอนาคตแต่ในระหว่างนี้ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้นะเพราะพ่อแม่ก็ไม่มีตังค์ส่งแล้วมันจึงเกิดการต่อสู้ที่เราเคยได้ยินมานั่นแหละครับเพราะไอ้ครั้นจะไปรอรับเงินจากสโมสรต้นสังกัดอย่างควีนส์พาร์คก็ไม่ได้มีงบประมาณมอบให้กับนักเตะเยาวชนครับนั่นหมายความว่ากว่าคุณจะได้รับค่าจ้างเนี่ยต้องเซ็นสัญญาอาชีพก่อน ซึ่งนั้นโรโบก็ยังไม่ได้เซ็นครับเขาให้คำมั่นกับทางครอบครัวครับกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าขอลองดูสักปีครับจะพยายามดูแลตัวเองให้ได้ จะพยายามทำงานเสริมหรือทำไงก็ได้เพื่อให้เลี้ยงชีพได้และยังได้คงเล่นฟุตบอลต่อไปถ้ามันยังไร้วี่แววอยู่กลับไปเรียนต่อยังทันอยู่มันคือ การต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเลยครับและเป็นการเอาตัวรอดแบบ วันต่อวันด้วยครับ โรโบจำเป็นต้องหาเม็ดเงินรายได้เพิ่มเติมสอนฟุตบอลไปด้วย ช่วงว่างก็จะไปทำงานเสริม เช่นไปเป็นแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ต จากนั้นก็ไป ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ call center ครับขายตั๋วคอนเสิร์ตขายตั๋วอีเวนต์ต่างๆรวมถึงพนักงานขายตั๋วกีฬาที่แฮมเดนพาร์คด้วยครับนี่คือสังเวียนแข้งอันศักดิ์สิทธิ์ของสกอตแลนด์นะครับคล้ายๆกับที่อังกฤษที่มีเวมบลีย์นั่นแหละครับเมื่อมีงานอีเวนต์ใหญ่ทีมชาติสกอตแลนด์แข่งโรโบก็จะเป็นหนึ่งในอาสาสมัครหรือ คนที่รับงานฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับมาขายตั๋วในช่วงวันเวลาดังกล่าวมันคล้ายๆเป็นทำงาน พาร์ทไทม์นั่นแหละครับค่าจ้างมันอาจจะไม่สูงมากนะแต่ก็พอแบบ ประคับประคองครับประทังชีวิตได้ไปวันๆกิจวัตรประจำวันณเวลาตรงนั้นครับดุเดือดเร้าใจมากตื่นเช้า เข้าทำงานตั้งแต่ 9 โมงพักเที่ยงไปที่ยิมครับเพื่อเสริมสร้างร่างกายเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับตัวเองพอเสร็จงานช่วงเย็นครับ 5 โมงเย็นก็ไปซ้อมฟุตบอลต่อที่สโมสรเขาเคยเล่าให้ฟังครับว่ามันโอ้โหมันลำบากมากครับมันหนักหน่วงมากเคยแม้กระทั่งวันหนึ่งครับไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยครับเพราะนอกจากรายได้ที่ต้องหาเข้ามานะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นเอาชีวิตรอดได้ส่วนที่เหลือเนี่ย เขาก็ต้องเอาไปให้ครอบครัวครับ เพื่อเลี้ยงดูน้องชายอีกโรโบเล่าต่อครับว่าจำได้แม่นเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับไม่มีเงินแม้กระทั่งเงินเติมน้ำมันรถซึ่งมันราคาแค่10 ปอนด์เท่านั้นเองคือ10 ปอนด์ในเวลานั้น มันดู อาจจะดูแบบเล็กน้อยมากๆนะครับแต่โรโบก็บอกเอาแค่10 ปอนด์เนี่ยเขายังหาไม่ได้เลยครับจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องเหมือนแชร์กันครับหารค่ารถกับเพื่อนๆพี่น้องเพราะต่างฝ่ายต่างคนก็ไม่ค่อยมีสตังค์เหมือนกันหาได้เท่าไหร่อะเอามา เฉลี่ยกัน ออกคนละ2 ปอนด์3 ปอนด์อะไรก็ว่ากันไปแม้ว่าจะดูทรหดดูหนักหนาเหนื่อยสาหัสมากๆครับแต่ มันยังเป็นช่วงเวลาที่ ไฟในตัวมันยังลุกโชนอยู่ครับ ไม่ได้มีอาการท้อแท้ถดถอยแต่อย่างใดเพราะว่าเป้าหมายที่เขาวางไว้อะภาพมันยังชัดเจนครับก็คือการเป็นนักฟุตบอลให้ได้ทุกวันมันจึงวนลูปแบบนี้ครับตื่นเช้าทำงานเข้ายิมซ้อมบอลนอนเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้จนบางครั้งเนี่ย ความเครียดมันสะสมครับผมว่าหลายๆคนเคยได้เห็นโพสต์ ใน Twitter ของร็อบโบนะครับ ที่ครั้งหนึ่งมันกลายเป็นทวีตที่ไวรัลมากๆเขาเคยทวีตไว้เมื่อปี 2012 ครับเหมือนบ่นต่อโชคชะตานะครับที่มันเกิดขึ้นชีวิตวัยนี้ที่ไม่มีเงินเนี่ยมันห่วยแตกสิ้นดีครับผมต้องการงานทำอีก อยากจะทำงานให้มากขึ้นกว่านี้เพื่อจะได้มีเงินมากขึ้นมันแทบมองไม่เห็น อนาคตปลายอุโมงค์หรือแสงสว่างอะไรใดๆเลยครับแต่อย่างน้อยมันเป็น1 ขวบปีที่เคี่ยวเข็นแล้วก็ผลักดันครับให้เขานั้นพยายามเดินหน้าต่อไปจนกระทั่งช่วงปลายฤดูกาล 2012 ถึง 2013 นั่นแหละครับโอกาสความเหมาะสม มันมาถึงควีนส์ปาร์คเจอปัญหาผู้เล่นแบ็กซ้ายครับขาดตัวหลักไปเพียบเลย ตัวจริงตัวสำรองไม่สามารถลงเล่นได้แอนดี้ โรเบิร์ตสันจึงถูกเรียกตัวขึ้นมาครับเพื่อจะลงเล่นในเกมฟุตบอลถ้วย Scottish Challenge Cup รอบที่ 2 ครับซึ่งต้นสังกัดของเขานั้นเจอกับสโมสรเบอร์วิกเรนเจอร์แล้วโค้ชที่ให้โอกาสเขานะครับมีชื่อว่าการ์เนอร์สเปียร์ครับส่งแอนดี้ โรเบิร์ตสัน ลงประเดิมสนาม ท่ามกลางแฟนบอลณวันนั้นเนี่ยนะครับ 372 คนเรียกได้ว่ามีแค่หยิบมือเดียวนะครับแต่มันเป็นวันแรกในการเริ่มต้นที่ร็อบโบไม่เคยลืมเลยครับเขาทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมได้และสุดท้ายผลลัพธ์ได้ด้วยครับทีมชนะจนสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟโค้ชหลังจากนั้นมาครับ ร็อบโบก็มีชื่อติดอยู่ในทีมชุดใหญ่ของควีนส์ปาร์คมาเรื่อยๆทั้งฟุตบอลถ้วย ทั้งฟุตบอลลีกจนในที่สุดเขาก็ได้รับสัญญาอาชีพครับไม่ต้องกลับไปทำงานเป็นแคชเชียร์เป็น call center เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ขายตั๋วแล้วสามารถโฟกัสในเรื่องของฟุตบอลได้อย่างเต็มที่แล้วมันก็เหมือนรถไฟเหาะที่พุ่งเส้นกราฟขึ้นเลยครับกับอายุ 18 ปีครับเขากลายเป็นหนึ่งนักเตะดาวรุ่งที่ถูกจับตามองโดดเด่นในลีกรองมากๆลงเล่นให้กับควีนส์พาร์คทุกรายการครับ 43 เกม ในซีซั่นนั้นทุกคนเริ่มเห็นแล้วครับผลงานที่สม่ำเสมอมีความมั่นใจพลังงานเหลือล้นมากๆอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆมีบุคลิกของการเป็นนักสู้และก็พร้อมที่จะรับฟังเพื่อพัฒนาตัวเองจนไปเข้าตาของดันดียูไนเต็ดครับหนึ่งในทีมดังในลีกสูงสุดของสกอตติชพรีเมียร์ลีกคว้าตัวไปร่วมทีมในปี 2013 ครับแค่พริบตาเดียวนะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้น เร็วมากๆเอาแค่ต้นปี 2012 เนี่ย เขายังเป็นนักเตะตัวสำรองของชุดเยาวชนในทีมลีกดิวิชั่น 3 ในสกอตแลนด์ไม่มีเงินค่าจ้างต้องทำงานเพิ่มเติมเพื่อประทังชีวิตเอาตัวรอดไปวันๆผ่านมาปีเดียวครับ เขากระโดดขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดของสกอตแลนด์กับทีมดันดียูไนเต็ด แล้วก็สร้างผลงานโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆครับจนถูกยอมรับครับว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของสกอตแลนด์จบซีซั่นนั้นครับเขาได้รับการโหวตให้เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปีครับรวมถึงติดทีมยอดเยี่ยมของสกอตติชพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ปีถัดมาครับ 2014 โอ้โหคราวนี้ไปเร็วมากครับได้รับข้อเสนอจาก Hull City ครับทีมในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับข้ามมาเวทีใหญ่แล้ว จ่ายเงินให้กับดันดียูไนเต็ดไปเป็นค่าตัวนะครับ 2.85 ล้านปอนด์ซึ่งในวันเปิดตัวเนี่ยผมว่าแฟนๆลิเวอร์พูลและแฟนๆแมนยูไนเต็ดยังคงจำได้ดีอยู่ครับ เพราะว่าโรโบเปิดตัวในชุดของ Hull City เนี่ย พร้อมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับปราการหลังกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดชุดปัจจุบันนี่แหละครับ ย้ายมาพร้อมกันเลยเป็น2ดาวรุ่งที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นกำลังสำคัญของฮัลในอนาคตแต่ซีซั่นแรกนะครับกับการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษมันก็อีกระดับนึงนะครับอีกเลเวลหนึ่งโรโบต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่นานพอสมควรเข้าเข้าออกออกตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างสลับกันไปแล้วไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับแทบไม่ได้มีส่วนร่วมหรือบทบาทที่ชัดเจนเท่าไหร่ซึ่งสุดท้ายเนี่ยฮาก็ตกชั้นครับกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพแต่กลายเป็นว่าพอกลับมาอยู่ในลีกรองครับมันเหมือนโอกาสมาถึงครับสำหรับแอนดี้ โรเบิร์ตสันเขาได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวหลักมากขึ้นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องแล้วลงเล่นตลอดทั้งซีซั่นครับรวมทุกรายการให้กับฮาวเนี่ย52 นัดครับและแน่นอนครับทุกคนยังจำได้ดีอยู่เขาเป็นหนึ่งใน key man สำคัญครับในการพาฮาวขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งจนต่อสู้อยู่กับ The Tigers เนี่ย3ฤดูกาลครับและก็มาถึงโอกาสสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้ามา8ล้านปอนด์ดึงตัวไปร่วมทีมในปี 2017 ครับเอาแค่ วันแรกที่เดินเข้ามาครับนอกจากโอเคครับกลุ่มหนึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นกับการที่ได้นักเตะระดับ local แบบนี้ครับเข้ามาแล้วก็ปลุกปั้นกันขึ้นไปแต่หลายคนก็รู้สึกแปลกประหลาดใจครับว่าทำไมต้องไป เอานักเตะระดับนี้นะฮะ นักเตะจากทีมตกชั้นเนี่ยนะ จะช่วยอะไรลิเวอร์พูลได้แทนที่จะ ไปหาซื้อกลุ่มระดับ big name มากกว่านี้หน่อยซึ่งแน่นอนครับทุกขวากหนาม มันรอการพิสูจน์รอความท้าทาย เพราะโรโบเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้น จากตัวเลือกอันดับรองๆลงมาครับณเวลานั้นเนี่ยแบ็กซ้ายที่เป็นตัวจริงของเยนคล็อปคืออาร์เบโตโมเรโนครับ แล้วระยะเวลาเกือบ6 เดือนนะครับที่โรโบต้องแสดงศักยภาพเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ได้มันถึงขั้นว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเขาแทบไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยซ้ำไปโอกาสลงเล่น1เกมในการเจอกับคริสตัลพาเลสและหลังจากนั้นก็หายไปเต็มที่ก็กลับมามีชื่อสำรองแทบไม่ได้มีส่วนร่วมที่มันชัดเจนมากนะมันยากครับมันยากกับการที่มาอยู่สโมสรใหญ่ที่เต็มไปด้วยความคาดหวังความกดดันจนมีการเปิดเผยนะครับว่า โรโบถึงขั้นว่าต้องไปเคาะประตูครับเพื่อขอพูดคุยกับเยนคล็อปแต่บทสนทนาในวันนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำถามประมาณว่าทำไมถึงไม่ส่งผมเล่นทำไมผมถึงเป็นแค่ตัวสำรองหรือคำถามในแนวนี้ครับที่อยู่ในแง่ลบแต่การที่โรโบเข้าไปหาเยนคล็อปมันเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจครับอยากเข้าไปคุย อย่างจริงจัง แบบจริงใจว่าผมต้องทำอย่างไรบ้างครับ ผมต้องพัฒนาตรงจุดไหนบ้างครับช่วยประเมินหน่อยครับว่าณตรงนี้เนี่ยผมต้องเดินไปแบบไหนต้องซ้อมอะไรเพิ่มต้องเพิ่มเติมอะไรอีกเพื่อจะได้มีโอกาสจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของเจ้านายได้คล็อปบอกชอบมากครับแล้วก็ให้คำแนะนำซึ่งโรโบก็เปิดเผยภายหลังนะครับว่า ก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องนั้นเนี่ยใจมันแบบมันเต้นระรัวมากเพราะไม่รู้ครับว่าการตอบรับจากเจนคล็อปเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ตอนขาเดินออกมาเนี่ยทุกอย่างมันโล่งหมดเลยครับ มันปลอดโปร่งมากมันรู้แล้วครับว่าอ๋อต้องเพิ่มเติมตรงนั้นเพิ่มเติมตรงนี้พัฒนาตรงนี้จุดอ่อนคือแบบนี้นะจุดแข็งคือตรงนี้เสริมเพิ่มกันเข้าไปแล้วเขาก็ลุยเลยครับลงซ้อมอย่างหนักหน่วงเข้มข้นโดยมีทัศนคติที่ดีครอบเอาไว้ด้วยรอเพียงแค่เวลาเหมาะสมครับ จนกระทั่งปลายปีนั่นแหละครับก่อนเข้าสู่ 2018 อัลเบโต เมเรโนมีการบาดเจ็บแล้วโรโบก็ ใช้โอกาสตรงนั้นให้เป็นประโยชน์สูงสุดครับก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงคว้าโอกาสของตัวเองไว้ได้และกลายเป็นตัวหลักมาอย่างถาวรครับเขาใช้ในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดนั่นแหละครับหัวจิตหัวใจพลังงานที่เหลือเฟือวิ่งไม่มีหยุด ตอบโจทย์ทุกแท็กติกของโค้ชอยากให้เล่นแบบไหนทำให้ได้นั่นคือคุณสมบัติที่ผลักดัน ให้คนคนหนึ่งนั้นไปถึงความสำเร็จได้ครับ จนฝ่าด่านไปถึงนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2018 แม้ว่าจะพ่ายต่อเรอัล มาดริดก็ตามแต่ครับแต่ว่าเป็นหมุดหมายที่ดีครับว่าทีมนี้เดินทางมาถูกต้องละปีถัดมาครับเขากลายเป็นคีย์แมนของลิเวอร์พูลที่ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ยุโรปได้ได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยลูกบ้าด้วยความขยันพลังงานกัดไม่ปล่อยแต่สิ่งมันเพิ่มเติมก็คือเซนส์เกมรุกที่เคยมีคนตั้งคำถามนั่นแหละครับโรโบปรับจูนตรงนี้ได้ กลายเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญของลิเวอร์พูลในการครอสบอลเข้าไปจนถึงขั้นว่าเขาติดทีมยอดเยี่ยมประจำปีของ PFA นะครับนอกจากนี้ครับยังมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมของ UEFA ในปี 2019 ด้วยอีกต่างหากตำแหน่งแบ็กซ้ายณวินาทีนั้นครับไม่มีใครเกินโรโบอีกแล้วซีซั่นถัดมาครับ 2019 ถึง 2020 ก็ยังตอกย้ำความยอดเยี่ยมครับยึดตัวจริงอย่างถาวรพัฒนาตัวเองยกระดับขึ้นมาอีกการแอสซิสต์แม่นยำมากขึ้นและเป็นปีที่ลิเวอร์พูลนั้นคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ30 ปีครับ และมันก็เป็น หมุดหมายตามมาเรื่อยๆครับจากแชมป์ยุโรปแชมป์พรีเมียร์ลีกมาถึง FA คัพลีกคัพจนไปถึง UEFA Super Cup สโมสรโลกทุกอย่างคือความสำเร็จที่ สัมผัสมาหมดแล้ว จากเด็กหนุ่มที่ทำงานเป็นแคชเชียร์ เป็น call center เป็นคนขายตั๋วในอีเวนต์สำคัญก้าวมาสู่แบ็กซ้ายระดับเบอร์ต้นๆของโลกครับมันเป็น story ที่ สามารถเป็นพล็อตในภาพยนตร์ได้เลยครับเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าวันที่โดนคัดชื่อทิ้งจากเซลติกเนี่ยนะครับเป็นวันที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตสิ่งที่ผมทำได้คือต้องพิสูจน์ให้เห็นครับว่าพวกเขาคิดผิดแต่พอมาถึงตอนนี้ครับมองย้อนกลับไปเนี่ยการโดนคัดออกจากเซลติกเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของผมเลยเพราะถ้าไม่โดนคัดชื่อออกในวันนั้นก็ไม่รู้ครับว่าจะมาถึงในวันนี้หรือเปล่าและสำคัญครับ มุมมองการใช้ชีวิตหรือแนวความคิดของโรบโบเนี่ยน่าสนใจมากๆครับจนหลายคนเนี่ยนะครับคาดการณ์ครับว่าอนาคตหลังจากนี้เนี่ยสภาวะความเป็นผู้นำเขามี คุณสมบัติเพียงพอ ในการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลครับคือเราต้องยอมรับว่าช่วงตรงนี้ครับการเปลี่ยนถ่ายกำลังเกิดขึ้นจอร์แดนแฮนสันอายุมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับเจมส์มิลเนอร์หรือถ้าอันดับ3รองลงมาก็คือเฟอร์จิลฟันไดก็อายุหลักขึ้นสู่เลข3แล้วมันมีการวิเคราะห์จากมุมมองของแฟนบอลครับว่า โรโบมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมนะ สามารถเข้าไปเป็นหนึ่งในผู้นำของทีมได้หรือการเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลก็สามารถทำได้ทั้งประสบการณ์ของการสู้ชีวิตประสบการณ์ของการเป็นกัปตันทีมชาติเป็นผู้เล่นที่เพื่อนร่วมทีมให้การยอมรับที่สำคัญคือการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมาเรื่อยๆครับและกับอายุ 29 ปีทุกอย่างมันมาพร้อมหมดแล้วครับส่วนเรื่องนอกสนามครับก็ยังทำการกุศลต่างๆครับเช่นองค์กรการกุศล AR26 ในช่วงปลายปี 2020 ครับ ซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าจะให้ความช่วยเหลือคนจนหรือคนยากไร้ในบ้านเกิดของเขาโดยองค์กรนี้นะครับยังให้โอกาสเด็กๆได้มาฝึกฝนฟุตบอลโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับให้คำปรึกษาคนหนุ่มสาวที่กำลังมองหาโอกาสในการทำงานเพิ่มเติมรวมถึงในเรื่องของการศึกษาและการจัดหาประสบการณ์ครับแลกเปลี่ยนวิธีการทำงานเหมือนเป็น community ครับเพื่อคนรุ่นใหม่สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าเขาเข้าใจครับว่าประสบการณ์ที่เขาเจอในช่วงการเป็นวัยรุ่นเข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันยากจริงๆมันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยถ้าเดินผิดทางนิดเดียวหัวเลี้ยวหัวต่อทุกอย่างมันอาจจะไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นจึงพยายามจัดตั้งองค์กรการกุศลนี้ขึ้นมาเพื่อให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาของคนหนุ่มคนสาวนั่นแหละครับซึ่งการทำองค์กรนี้ครับทำให้เขาได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น MBE จากการให้ความช่วยเหลือสังคมและเด็กๆอีกด้วยนี่คือเรื่องราวตัวอย่างที่ดีแล้วกันครับไม่ใช่แค่นักฟุตบอลคนหนึ่งครับแต่ผมหมายถึงตัวอย่างที่ดีของมนุษย์คนหนึ่งครับที่สามารถก้าวข้ามปัญหาได้ฝ่าฟันอุปสรรคได้ จนไปถึงจุดที่ตัวเองคิดว่าประสบความสำเร็จในเส้นทางในอาชีพของตัวเองครับแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นอย่างเหมาะสมซึ่งผมเชื่อว่าต่อให้ไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะรับรู้และเข้าใจครับกับเส้นทางของคนสู้ชีวิตคนนี้ครับแอนดี้ โรเบิร์ตสันคอมเมนต์เข้ามาได้ครับรู้สึกยังไงบ้างนะครับลอง แสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยว จะไล่เรียงกันดูแล้วกันครับว่าคิดเห็นไงบ้างกับร็อบโบนะครับที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Main Stand Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ